รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับ เอ้าเว้ยหัวชนไมค์ซะแล้ว ครับ วันนี้นะครับมาเปิดตัวกับนี่เลยรถรุ่นนี้นะครับมาเร็วไปเร็วจริงๆนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ไอซ์อะไรวะ Nissan Note ตัวท็อปนะครับตัวท็อปเลยตัวท็อปของรหัสนิสสันนี่คืออะไร วี แอล ป่ะ
คึกคันนองกันมาพอแล้ว
ผมจะมารีวิวนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปอยู่ด้านที่ด้านนอกนะครับที่ด้านนอกไปดูดูภายนอกรถก่อนนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูนะครับครับไปพี่ไอ้ไปเราไปกันเลยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายนอกนะครับ เจ้านี้ก็คือ Nissan Note ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถมาเร็วไปเร็วมากนะครับอ่าด้านหน้านะครับของ Nissan Note ภายนอกสวยใสกิฟอ่าลูกโคมลูกแก้วนะครับข้างในนะครับเป็นหลอดแบบคอลลาเจนเอ้ยไม่ใช่อะไรนะฮาโลเจน <laughs> ฮาโลเจนนะครับไม่ใช่คอลลาเจนอันนี้ข้างในนี้มันก็อ่าเป็นเป็นโคมลูกแก้วนะครับแบบโปรเจคเตอร์อ่าแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวตัวนี้มันมันเป็นรุ่นท็อปนะครับของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับถ้าถ้าท็อปสุดเลยเนี่ยมันจะเป็นคิ้วตรงนี้ด้านบนจะเป็น daylight นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นยังยังยังไม่ใช่ท็อปสุดนะครับก็คือเป็นรองท็อปนะครับส่วนกระจังหน้า เขาจะมาแบบสแตนเลสอะครับคือ คือมันต้องเป็นสแตนเลสอะถ้ามันไม่ใช่สแตนเลสก็คือมัน ด้านนะครับด้านด้านไปเลยนะครับตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่า ตกแต่งมาด้วยเป็น พลาสติกแบบ พี วี ซี นะครับแล้วก็ ตกแต่งมาในคุมโทนโทนแดง คือตัดกับดำอะครับเนี่ยรับตัดกันดำแดงดำแดงแดงดำดำแดงแดงแดงและดำ <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดห้องห้องเครื่องให้ ลูกค้าได้ชมนะครับก็คือว่าห้องห้องเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของเอ่อ Nissan Note รุ่นนี้นะครับบล็อกเดียวกันกับพวก Almera หรือว่าอ่ามาสนะครับ หนึ่งพันสองร้อยซีซีนะครับ นี่ เดิมเลยครับพี่ไอซ์ให้ดูเลยครับ เดิมเดิมเดิมนะครับของนิสสันจะมาอย่างนี้นะครับเขาจะไม่ทำสี อ่าเป็นสีเดียวกับรถนะครับเขาจะมาแบบนี้เลย อ่า น็อตไม่มีขยับครับเนี่ยครับ เดิมๆครับ คานเดิม เดิมและบางอ่า แล้วก็ อ่า เนี่ยครับก็จะเห็นพวกกล่อง อี ซี ยู อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้บริเวณนี้อ่าแบตเตอรี่ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ บ่งบอกว่าเจ้าของเดิม รักรถมากครับรักรถมากอ่า เดี๋ยว รายละเอียดอ่าโยโกฮาม่านี่คือ ยางที่เขานิยมใส่มาจากในโรงงานเลยครับแล้วก็ไซส์ยางครับหนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ครับนี้ยางปียังใหม่อยู่นะครับดอกยางโหนี่ครับเหลือๆครับเนี่ยใหม่กิ๊บใหม่กิ๊บกลิบกลิบ
อย่างนี้บ้าง
<laughs> อ่าเนี่ยครับ อ่าดูน็อตไม่ขยับนะครับพี่ไอซ์ถ่ายให้ดูด้านข้างนี่ ตรงนี้ได้ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี อยู่ทางด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ยังมีมือเปิดอ่ามือเปิดประตูนี่มีคิ้วสแตนเลสมาพร้อมอ่าเป็นตัวกดเปิดนะครับเป็นแบบรับกับเอ่อสัญญาณรีโมทนะครับตัวนี้นะ อ่าเนี่ยฮะ อันนี้ก็คิ้วสแตนเลส อ่าเดี๋ยวผมจะให้ พี่ไอซ์เข้าเข้าไปทางด้านหลังนะครับเข้าเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะครับภายในเดี๋ยวผมจะไปนั่งทางด้านหน้านะครับ นี่นะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โห แอร์เย็นฉ่ำ อ่า ดูเลขไมล์รถคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เฮ้ยทำไมมันน้อยจังใช่เหรอ อ๋อนี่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 ครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยหก โอ้ผิดผิดครับผิดครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เลขไมล์โคตรน้อยเลยครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบกิโล โห ไม่คิดจะไปไหนกันเลยอะ <laughs> วิ่งวิ่งแบบวิ่งน้อยจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ได้กอเลยอ่าแล้วก็ เรือนไมล์เนี่ยเขาจะดูแบบสบายตามากเห็นไหมครับเป็นแสงสีขาว แบบคุมโทนแดงๆนิดนึงอ่าเวลามองตอนกลางคืนจะได้เห็น ส่วนตัวนี้นะครับอ่าลูกค้าเก่าของเจ้าของรถเนี่ยครับเขาน่าจะเป็นคนรักรถนะครับเนี่ยติดตั้งมาเป็นจอ Android ด้วยนะครับจอ Android ก็คือทันสมัยครับเนี่ยมีมีพวกลูกเล่นก็คือมีบลูทูธมี จี พี เอส ด้วยครับ Google Map อ่ามี Google Map มีมีอะไรอีกอะมีหลายอย่างเนี่ยครับมีวิทยุวิดีโอสามารถเขาเรียกว่าลูกลูกเล่นมันเยอะครับแล้วก็ไหลไหลลื่นดีนะครับเนี่ย ไม่มีสะดุดเลย อ่าแล้วก็ ชุดคอนโซลตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับ ปรับแบบปุ่มกดสัมผัสนะครับไม่ไม่ใช้มือหมุนนะ อ่ามีตัวเลขตัวนี้บอกแล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยนี้ไม่ใช่ยังไม่ใช่ multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดาแต่ว่ามีแอร์แบ็กหนึ่งลูกอยู่ตรงตรงกลางตรงนี้นะครับครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ อ่าอยู่ทางด้านซ้ายครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ได้ที่ได้เพิ่มมานะครับที่เจ้าของเดิมเขาติดมานะครับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูเลยนี่ครับเห็นหรือเปล่านี่ครับมี Preamp ด้วยนะครับไปติดตั้งเครื่องเสียงมาด้วยนะครับมี Preamp ด้วยครับโหไฟสวยๆแล้วก็ปุ่มพวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ปุ่มพับกระจกไฟฟ้า แล้วก็ มีเครื่องเสียงนะครับรถคันนี้ แล้วก็ปรับตัวนี้ก็จะเป็นปรับปรับปรับไฟหน้า ความสูงต่ำได้นะครับแล้วก็มีระบบ วี เอส ซี กันล้อลื่นไถลนะครับหรือ traction control นะครับตัวนี้อ่า รถรถรุ่นนี้มีแบบพิเศษโอ้โหแอร์หนาวครับแอร์หนาว หนาวแล้วผมเริ่มหนาวแล้วโอเคครับนี่ครับ ไฟในในเก๋งนะครับโอ้โหสว่างด้านหน้าก็สว่างครับนี่โอ้โหไม่รู้แอร์จะหนาวไปไหนเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวดูน้องคนข้างหลังนะครับโอ้โหสูงสูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยแปดสิบห้าครับ
โอ้โหขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับดูครับ legroom เหลือๆสบายอะครับเป็นเป็นรถอีโคคาร์ที่แบบว่าสามารถใช้เป็นรถครอบครัวได้ครับสี่คนนี้ห้าคนนี้นั่งสบายเลยครับเนี่ยกว้างนะครับภายนอกดูเล็กแต่ว่ากว้างนะครับอ่าเดี๋ยว พี่ไอซ์ให้ดูเลยความสะอาดเบาะเบาะนี่เป็นเบาะเบาะกำมะหยี่นะครับคือซื้อซื้อเข้ามาอย่างนี้จริงๆนะครับยังนี่ยังไม่ได้บิ้วเลยนะครับเนี่ยโห มาเร็วไปเร็วผมบอกแล้วครับคันนี้ ถ้าสนใจต้องรีบจองนะครับรีบติดต่อมามาเลยนะครับตอนนี้เรามีเซลล์แบบรอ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 อยู่ครับรอรอน้องๆนี่คือรอรอพวกพี่ๆอยู่นะครับ <laughs> เหมือน โอเค อ่าจอ Android นะครับจอ Android อ่าเป็นยังไงล่ะครับ คือ รถเล็ก ถือว่าเป็นรถเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กนะครับ <laughs> ไม่เล็กนะครับครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการจะเดินทางมานะครับที่ที่เต็นท์เต็นท์โอออโต้คาร์ของเรานะครับ เดินทางง่ายๆครับง่ายๆเลย ถ้าคุณพี่สะดวกที่จะมารถไฟฟ้านะครับเป็นของอ่ารถ บี ที เอส นะครับ ก็ลงที่สถานีคูคตนะครับแล้วก็เดินทางมาอีกประมาณสักสองกิโลได้ครับประมาณเกือบเกือบสองกิโลครับอ่าเต็นท์เราตั้งอยู่ที่ปากซอยลำลูกกาสิบสามนะครับครับอยู่ติด ตีนสะพานลอยเลยนะครับอ่าถนนลำลูกกานะครับ อ่า อยู่ตรงข้ามกับเอ่อร้านหอมเนย หรือร้านหมูกระทะย่างเนยนะครับแต่ว่าทางที่ตรงข้ามร้านเราเขาใช้ชื่อว่าร้านหอมเนยนะครับครับถ้ามาไม่ถูกยังไงก็ สามารถเปิด Google Map แล้วก็ อ่ามาตาม location ได้เลยนะครับครับสำหรับผมบอย อ่าขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับ เดี๋ยวมีรถตัวใหม่ที่เข้ามาใหม่อ่าเป็นรถปีใหม่ๆแล้วเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมอีกนะครับครับครับสำหรับผม มีเพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ